สวัสดี ฉันชาร่า ฉันมาจากจักรวาล Undertale และวันนี้ฉันจะมาจัดการบักเตงโมกับผองเพื่อนมัน
ไอ้หยาลือถือมีดมาทำไมเนี่ยนี่ลือเป็นไงเนี่ยว่าไม่รู้จักเลยนะเนี่ยไอ้ถือมีดมาแบบนี้จะมาปอกมะม่วงใช่ไหมเนี่ยอ๋อใช่ใช่ปอกมะม่วง
โอ้ว้าวอยากกินลูกเชอรี่มากเลยอะปอกให้กินหน่อยส
เฮ้ย มันิไม่ได้ถือมีดมาปอกมะม่วงแน่เอ้ยเอาหัวชนเลย โอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
เอ้
นี่ตัดขา
ยขาใจ
นี่เอ้ ยผัก แล้วก็เอ้ยแทงเข้าไปเอ้ยทำไมแทงไม่เข้าเลยอ่ะเอ้ยนี่มันมีดจริง
เอ้ ย
อ้าอ้า
มันเนี่ยเอ้ยสงสัยไม่ได้รับแน่เลยเอ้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 ยปอกแอปเปิ้ลเอ้ยเอ้ย
อ้า อ้า โอ้ ยอ้า อ้าเหม็นตัว
โอ้ต่อไปก็ตาเธอแล้วสินะตายซะโย
โย ย
นี่เอาไปกินเอฟักทองโอ้ยปาดไม่เข้าโอ้ยปอกไม่เข้าเลยโอ้โ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยหายใจไม่เข้าเอ้ยโอ้
จังหวะนี้แหละวิชาหัวแหลกของเราเอง
ห โอ้ยโอ้ยเอ๊ะจะไม่ยอมให้เธอหนีไม่ได้หรอกนะเจ้านางปีศาจจะจะพุ่งชนเธอเดี๋ยวนี้แหละแก้แค้นเฮ้ยพุ่งชน
อาชีพหายแล้วเบรกไม่ออก
เฮ้ยอะไรจะปังวะ เอ้ยพวกเธอนี่มันเง่าจริงๆเลยเนี่ยโดนฉันหลอกอีกแล้ว เอ้ยแต่หัวขาดหมดเลยอีนี่ประชดด้วยทีจริงไอ้
ย่า
โอ้อะไรเนี่ยเอ้ยหลบโอ้โหเกือบโดนแล้วฉันโอ้โหตีลังกาเอ้ยแกมาแล้วอย่างนั้นเองสินะเอ้ยฉันกำลังรอแกอยู่เลยเพื่อนของแกโดนฉันจัดการหมดแล้วนะจ๊ะอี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 อูฟูอีอูฟูอี
แต่เฮ้
เฮ้ยหน่อยนะเธอมามาทำเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
รถจี๊ปพุ่งไปเลย
อ๋อแค่นี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ เออกระโดดเลยโอ้ยโอ้ยตีลังกาสวยเลยเนี่ยอย่างกับโอลิมปิกเอ้ยง่ายจริงๆเลยเนี่ยกับดักอะไรอ่ะเอ๊ะทำไมแกดูแปลกๆไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยเฮ้ยฉันจะขยับร่างกายไม่ได้เลยอ่ะเอ้
ย่า
ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยแทบจะบินเป็นนกอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยคอจะหักเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเจ็บเลยเอ้ยโอ้ยกระดูกหลังดีไม่หักอีฟัน
ช่วยหลบได้
โอ้เกือบไปแล้ว
แล้วก็นี่เลยเจ็ตไอพ่นแรงสูงรอบด้าน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้ย
แล้วก็นี่เลยพลังจิตเคลื่อน
ยายนี่ยายอี
อี ดีโดนเทงอี
โดนเต็มเต็มเลยโอ้
อีโดนหอกเทงอี
ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อีดีขาขาได้หมดอีดีดีโยกมาทางนี้อี
ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย
อีมาทางนั้นเลยมาทางนั้นเลยเอ๋มาดีอีมาทางขวาเออมาดีแล้ว
โอ้ไม่นะ เฮ้ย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 เริ่มเหนื่อยแล้วดิเออเฮ้ยเหงื่อตกเลยเฮ้ยชิบหายแล้วหลบไม่ได้แน่เลยอ่ะเฮ้ยขามันไม่ก้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟันจนได้โอ้ยโอ้ยเลือดออกเต็มเลยโอ้โหเจ็บมากเลยอ่ะโอ้ยรู้สึกไม่มีพลังเลยเนี่ย
เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปรู้สึกว่าโอ้ยโอ้ยรู้สึกมีพลังอีกแล้วโอ้โหหัววิบวับวิบวับโอ้โหวิบวับวิบวับมาแล้วเฮ้ยมีกระสือเฮ้ยมีกระสือเอ เฮ้ยฉันกลับมาจากความตายแล้ว เฮ้ยสายหัวเลยเฮ้ยทำลายเฮ้ยทำลายไม่ให้ reset
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยแต่ฉันสามารถยืนขึ้นได้แต่ฉันไม่สามารถขยับร่างกายได้เฮ้ยจะมันคืออะไรกันแน่มันเนี่ยเฮ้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 ยมันฟันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยใครมาช่วยฉันอ่ะ
ย เฮ้ยโยกเฮ้ยโยกเอาพลังไปกินซะเอ้ยเอ้ยรอบด้านไปพลังรัวๆเออมาแล้วเลื่อยรัวๆมาแล้ว เออโดนเลยไอ้เลื่อยเลื่อยตี เออเขาเรียกว่าเลื่อยรอบทิศอี
ตูดฉันเลย
นี่เลื่อยไปกินอี หมดเลย หมดอีเอ้ย
ต่อไปก็เลเซอร์พิฆาต
เออไปเลย
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยโอ้ยเลเซอร์จีเหลืองร้อนมากเลยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อน
เลยจัดการเลยเออเฮ้ย
โอ้ยเชอรี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฉันมาช่วยเธอแล้วนะ โอ้ยโอ้ยฉันก็เดินไปด้วยโอ้ยร้อนร้อนโอ้ย
ต่อไปก็รถถังประจันบานอี
เย้ เอ้ย
ทั้งหมดเลยอี รถหมดเลยเอ้ยเอ้ยหมดเลยอี
เอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย
เอ้ยหมดกันยี่เอ้ยเอ้
เอ้ยอย่าเลยนะแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้วโอ้ยนี่เอาปืนมาแย่เลยเนี่ยอย่าเลยนะเฮ้ยมันก็จะตายแน่เลย
ย ไม่ได้หรอกนะเธอทำเพื่อฉันฉันก็ต้องทำเธอเหมือนกันเอ้ยไปกิน
โอ้ ย
เอ้ยปล่อยรัวเลย
เออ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 โอ้ยนี่ยังไม่หมดอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยกระเด็นโอ้ยกระเด็นไปสุดขอบโลกเลยได้ไงเนี่ยโอ้ย
ต่อไปก็แท่งแช่แข็งมรณะ
โอ้ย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 จะรู้สึกว่าตัวฉันโดนแช่แข็งทั้งตัวเลยเอ้ย
ต่อไปก็ใบพัดแห่งความตาย
เอ้ยแต่ละอย่างก็จะไม่ฉันรอดเลยหรือไงเอ้ยเอ้ยฉันรอดแล้วฉันรอดแล้วเอ้ย เอ้ย โอ้ยโดนโอ้ยโดนไปอีกแล้วโอ้
เอ้ยรู้สึกว่าฉันจะหมดพลังแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอ้ยหมดมา
ย
limit แค่นี้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน่อยแน่เฮ้ย เออ เออโดนฟันจนได้อะ เออสองแหมเลยเป็นลูฟี่
เฮ้เฮ้เฮ้ต่อไปฉันจะไปจัดการจักรวาลไหนต่อดีนะเอ้ยยังมีอีกหลายเกมเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ไอแฮมไอแฮมผมไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นแล้วนะครับเอเตเตโอยโอยโอย
เย้ เอ้ ย